ในมือแม่เป็นอะไร
ฟองน้ำ
ในมือนี่เป็นปากกา ถ้าเป็นฟองน้ำจริงเราขยำให้ฟังหน่อย เออไม่น่าใช่ปะเสียงเหมือนถุง
ปากกาเหรอช่วยกด เอ๊ะปากกาเหรอ
ฟองน้ำเราปล่อยจากที่สูงลงมาให้ฟังหน่อย ปล่อยยักษ์
ปล่อยแล้ว
เออไม่ได้ยินเลย
เอากลิ้งกับพื้น ไม่เหมือน
เอ้าเราเอาถูกับโต๊ะให้ดูหน่อย ไม่น่าใช่ เป็นถุง
ทำไงได้บ้างปากกา
ไอ้ขูดกับพื้นได้ฟังไหมล่ะ
อ่าขูดขูด อืมไม่ใช่ปากกาแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นฟองน้ำเอามาแตะๆกับผิวให้ฟังหน่อย ฟองน้ำล้างจานเหรอ ไม่ใช่
โยนลงมาบนพื้น เสียงก็น่าจะใช่นะใช่ไหมอะ
เออก็ปากกา เกมนี้มันไม่ต้องโกหกก็ได้ไปเอาของจริงมาก็ได้ไง
แล้วมันจริงเหรอใช่ปากกาจริงเหรอ
จริง เอาฟองน้ำขูดกับกำแพงหน่อย ไม่เสียงมันหยาบอ่ะ เออแต่ก็อาจจะใช่อยู่
ปากกาเคาะกับมือ ใช่ปากกาเหรอขอดูได้ไหม
<laughs> ถ้าเป็นฟองน้ำจริง ขูดได้ดูสองด้านหน่อย
อันนี้ด้านหนึ่งและอันนี้อีกด้านหนึ่ง
มันก็เหมือนกันไม่น่าใช่ละแล้วฟองน้ำในบ้านเราจะมีอันไหน ไม่มี
ปากกาจริงๆใช่ไหม
จริง
ไม่ใช่ปากกามั้ง อะไรอ่ะพัดลมเหรอ
ไม่ใช่
ไฟแช็ก
<laughs> แม่ทายว่าอะไร
ไฟแช็กที่แบบเหมือนเหมือนปืนอ่ะ
ทางการที่ทายว่าฟองน้ำล้างจาน
ที่แบบยิงอะ